สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ ซึ่งวันนี้พี่พี่เพื่อนผมจะพาพี่พี่เพื่อนมาให้ของเล่นยังกุมาร ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ซึ่งมากับเพื่อนนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโยเดินตามป่านำข่าวนะครับ
ก็ตอนนี้ก็คืออากาศหนาวมากเลยนะพี่พี่เพื่อน ซึ่ง ในเพื่อนกี่องศาขอดู
น่าจะหนาวอยู่เลยเพื่อน
น่าจะหนาวนะเดี๋ยวผมให้นี่นี่นี่
ใช่ ยี่ นี่
ก็คือแบบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่องศานะพี่พี่เพื่อนก็คือหนาวมากเลย ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เอาของเล่นมาให้กุมารนี่ ของเล่นนะ ก็จะมี ไดโนเสาร์นะ นี่พี่พี่เพื่อน ซึ่งเอามาให้ สองตัวนะ ซึ่งไปงานมาพี่พี่เพื่อน ซึ่งซื้อมาให้น้องด้วยนะ ก็โอเคก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพิ่มแรงใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่าก็ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะช่องแล้วเพื่อน
โยเดินตามป่านำข่าวนะครับ
ก็โอเคครับไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยครับนี่นะพี่ๆเพื่อนของเล่น
ของเล่นที่นะ
นี่นะ
คืออากาศหนาวมาก ครับลุกมาแล้วครับ
ก็ผมก็จะเอามาถวายไว้ตรง ลานโล่งๆเลยครับพี่ๆเพื่อน
เพื่อน
ฮะ
กุมารน้องกุมารจะมาเปล่า
น่าจะมา นี่เลยเดี๋ยวแหละเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะพี่เพื่อน เดี๋ยวรอนะเพื่อน
ได้ได้ได้ เออเพื่อนบาสก็จะเอา
ตรงนี้เลยนะ
ของไปวางแล้วนะ ตรงนั้น น้องกุมารจะออกมาเราเพื่อนวางใกล้เกิน
ฮะ ไกลเกินเหรอ
วางใกล้ ใช่
งั้นก็ ตรงนี้นะ
ได้ได้ได้
ก็จะจุดธูปธูปด้วยนะเพื่อจะได้บอกน้อง
เดี๋ยว คือกล้องผมก็มองไม่ค่อยชัดนะ ผมต้องปิดแฟลชนะครับ คือเปิดถึงปิดแฟลชก็มองไม่ค่อยชัดนะไฟฉายไม่ได้มานะ คือตอนนี้เพื่อนบาสก็ กำลัง จุดธูป จุดเทียนเรียกกุมารนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนบาส ทำอะไรเสร็จก่อนนะ ไม่รู้ว่าน้องกุมารจะมาหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มแล้ว ก็จะห้าก็ เที่ยงคืนแล้วจะห้าทุ่มแล้วนะครับ คือตั้งใจแบบว่าเอาของมาให้น้องกุมารเลยนะครับ ก็ซื้อของมา น้องเมียววันนี้
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ นู่นนะ ก็ได้วางเขา
คิดว่าจะมาเหรอ
น่าจะมานู่นก็จะเป็น มีหุ่นยนต์แล้วก็ไดโนเสาร์นะไม่รู้ว่าน้องจะชอบหรือเปล่านะผมก็ได้จุดธูปบอกน้องละให้น้องมาเอาของเล่นไปเล่นกันนะครับ นี่ก็โอเค เดี๋ยวดูกันเลยพี่ๆเพื่อนว่าน้องจะมาเอากันหรือเปล่า ก็คือแบบ ล่างก็จะมีแบบยังไงเพื่อนของพี่สาวนะพี่พี่เพื่อนซึ่งเป็น ยังไงอ่ะเขาก็ได้มาพักนะไม่รู้ว่าน้องกุมารได้ไปแกล้งเขาหรือยังซึ่งผมก็บอกน้องประจำนะว่าอย่าไปแกล้งคนอื่นนะครับ ซึ่งทำไมถึงผมแบบผมไม่ลงไปตรงนั้นซึ่งมีคนนะครับซึ่งแบบกลัวเขาจะกลัวนะแบบกลัวว่าเอามาของเล่นให้ใครอย่างงู้นอย่างนี้นะซึ่งผมไม่อยากจะบอกเขานะโอเคครับพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวเรารอดูกันเลยดีกว่า คือหนาวมากนะคือตอนนี้ผมต้องเอาไฟแช็กลนมือตัวเองเลยพี่พี่เพื่อน หนาวจริง
คือจะมาเปล่า
ก็คือแบบโอ้โหที่ผมให้ดูที่องศาของเพื่อนผมเมื่อกี้ก็คือแบบดูผิดเนาะก็คือส่วนพึ่งนี่องศาตอนนี้อยู่ที่สิบเก้านะครับก็คือหนาวมาก คือแบบต่ำสุดแล้วนะพี่พี่เพื่อนต่ำสุด
ก็คิดว่าจะมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ พอตอนนี้เราก็ได้จุดธูปบอกน้องไปแล้ว น้องซึ่งน่าจะแบบไปวิ่งเล่นที่อื่นอยู่หรือเปล่า
หรือว่ายังดึกไม่พอ ตอนนี้ก็
ไม่รู้
สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้ว
อืม เจอมั้งบอกว่าเพื่อน
ไม่มีวี่แววเลย
ก็คือตอนนี้ยังไม่มีเวี่ยวแหวนที่น้องจะออกมาเอาแล้ว
ไม่ทำไมนะ
อืม นานแล้วนะพี่เพื่อนน้องยังไม่ออกมาเอากันเลย
อ๋อไม่มีเลย เราไปใกล้ๆแล้ว ไม่มีเลย ไม่ไม่กลัวนะ
อืม อืม
หนาวมากอันนี้
ใช่หนาวจริง
ก่อไฟรอหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่ไหว คือยังไม่เจอเลย
คือผมก็ง่วงนอนนะผมก็ไปเริ่มต้นนะ
จะเจอน้องไหมวะเพื่อน
อ๋อ
ต้องลุ้นไปด้วยกันนะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมาเอาอะไรวะ
ไม่รู้ ไม่ได้หาเรื่องอะไรตรงนี้
คือหมามันเห่ามาทางฝั่งของเล่นนะพี่พี่เพื่อน น้องมาแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้
น้องมาแล้วมั้งหมาเห่าอ่ะ คือได้จุดธูปบอกน้องแล้วพี่พี่เพื่อน
ผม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 ตลอดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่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 
ใช่เหรอพี่
นะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อืม
อ๊อบหยิบของเล่นแล้วพี่พี่เพื่อน
น้องบอกนะไม่ทำร้ายอะไร โอ้โห
เล่นกันแล้วอะ เฮ้ย
ไปยิงใส่ท่านเลยเหรอ
เออกูให้ร้านใส่มาให้
อุ้ย
คือน้องเปิด
เล่นเป็นด้วยว่ะ
น้องเปิดเป็นอะ
ใช่ อืม
คือน้องกุมารอีกตัวหนึ่งทำอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งก็ เพียงเด้อชิแน่เนยเชยนะเด้อเอะ
ใช่เปล่า อุ้ย
เจอเจออยู่
อุ้ย หม้อพังว่ะเพื่อน
เอ้ยน้องเล่นกันดีเพราะเราซื้อมา เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูมาเล่นวันเดียวพังนี่ไม่ใช่นะ เล่นวันเดียวพังนี่ไม่ซื้อมาให้แล้วนะ
น้องไปก็เล่นเลยอ่ะ
อืม
ก็ ไม่มีใครไปท้องวายหรอ คือน้องที่อยู่กันสองคนด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็จะดูน้องก่อนนะ
น้องเล่นกัน สนุกสน ไม่รู้นะครับ
คือหนาวมากพี่เพื่อน ต้องหาเศษใบไม้มากอกเล่นแล้วนะ
น้องเขาอยู่ที่เซเว่นน่ะ
อืม
ไม่จะเท่าไหร่เลยให้น้องเขาหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ อ่าปื้มก็น่าจะรู้
อืม อืม
มันเล่นไปแรก
อืม มันจะมีปุ่มเปิดอยู่ข้าง
เอ้า
ๆพังพังผมว่าพังพี่เพื่อน ผมว่าเล่นวันเดียวพังแน่ เหลือเยอะสาวโอเค
เออเออ คือผมง่วงนอนแล้ว
ดูอีกตัวหนึ่งคือแย่งเล่นเลยอ่ะ
อืม คือเราเท่าไหร่น้องเลย
ดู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  เอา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  เอาเอาเอาดูพี่พี่เพื่อน
มันทะเลาะกันนะ
เออแย่งของเล่นกันไง
ที่มือดี
เมื่อกี้เสียงอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้
กวางกวางนะ
ก็คือน้องแมวก็ได้ไปหากุมารนะพี่เพื่อน ก็คือเกิดเสียงต่อสู้กันพี่เพื่อนแย่งของเล่นกันล่าสุดแล้วนะตอนนี้
ใจหมดแล้วของหนู ของหนูท่านใจหมดแล้ว รู้สึกเปลี่ยนแล้ว
กุมารคุยอะไรกันวะเพื่อน ไข่ซูโด นี่เย เนลูนาโด
ของผม
ใครโดซาแค่แค่นะ กุมารก็พูดคุยอะไรกันผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ยิน
น่ารักน่ารัก
แย่งเล่นกันอะ
อืม
คือฟุ้งฟิ้งมากเลยเพื่อน
หนูจะแวกเอาอันนี้ เออหนูจะแวกเอาอันนี้
ใครรู้สึกแค่แค่แน่
หนูจะเอาอันนี้มาขุดขุด
แค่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  ซีเยอร์เชียแค่แค่นะ
ต้อง
ผมก็ได้คุยกับเพื่อนนะพี่เพื่อน ว่าน้องเล่นกันแบบน่ารักมากโรแมนติกมากเลยพี่พี่เพื่อน <coughs> นะเพื่อนเนาะ
อืม
แบบเล่นกันแบบน่ารักโรแมนติกมากเลยนะพี่พี่เพื่อน
เดี๋ยววิ่งไปที่นี่เลยนะ นะ
จุดไฟนะ เมื่อใดวะเมื่อใดวะ นี่
เอาน้องกุมารจะเอาไปไหนเนี่ย
ลีเสีย ลีไซแต่ลุลีพ่องคูน่ะ
นี่
เฮ้ยกุมารไปกันแล้ว
ทิ้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
ปิดไฟกันไปแล้วอะ คือน้องกุมารไปกันแล้วพี่พี่เพื่อน นะเพื่อนเนาะ
อ๋อ
ไปนู่นแล้ว
แล้วเขานอน
ไปเราไปเก็บของ มาเร็ว
แล้วน้องกุมาร
ไม่รู้ก็โอเคพี่วินเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บข้าวของกันตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับพี่วินเพื่อนก็คือตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับก็ได้จุดธูปเทียนเพื่อจะมาถวายให้น้องน้องก็แบบรอนานมากกว่าน้องจะมานะซึ่งผมคิดว่าน้องน่าจะไปวิ่งเล่นกันที่อื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะพี่วินเพื่อนซึ่งน้องก็ได้เล่นกันแบบรุนแรงมากพี่วินเพื่อน ก็ มีไดโนเสาร์แล้วก็หุ่นยนต์นะพี่วินเพื่อนน้องก็เล่นกันซึ่งก็แบบน่ารักมากโรแมนติกมากเลยนะครับก็แบบอย่างโอ้โหเล่นกันน่ารักมากก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็ต้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้เพื่อนโยก็ได้เดินไป บนบ้านแล้วพี่ๆเพื่อนก็โอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ